ใน Nepal ครั้งนี้มี mission เล็กๆ ที่อยากจะไปตามติดชีวิตแม่ประดีปนะคะ เห็นแม่หายออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ทุกวันเราก็อยากรู้กิจวัตรของแม่ว่าแม่ออกไปทำอะไรบ้าง เราเป็นมนุษย์ที่ไม่ตื่นเช้าเนาะ เพราะฉะนั้นการตื่นตีสี่ของเราเนี่ยคือต้องตั้งใจมากนะคะ สุดท้ายความตั้งใจไม่มีอยู่จริงนะคะ เพราะว่าไม่ตื่นค่ะ
จนแม่มาเปิดร้านแล้วก็กลับไปปลุกเราตอนหกโมงเช้านะคะ
ก็มาทันดูคุณแม่ชงชาพอดี อันนี้คือ MasalaTea นะคะ
แน่แน่แน่ความ tie-in ก็มานะขอเล่าย้อนไปช่วงก่อนโควิดนะคะ ที่เราไปช่วย paint ผนังร้าน House of Momo ของคุณแม่ประดีปมาปีนี้เนี่ยเสียดายมากที่เพิ่งโดนทุบทิ้งไป เพราะว่าเขาขยายถนนคุณแม่ก็เลยย้ายมาอีกล็อกหนึ่งครั้งนี้เราไม่ได้มา paint แล้วนะคะ มาดูมาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ เห็นคุณแม่ happy กับการเปิดร้านทุกวันก็มีความสุขไปด้วยเนาะคุณแม่ชอบทำอาหารปราดีปที่ปัจจุบันนี้ก็ดูแลตัวเองได้เยอะขึ้นมาก ก็ไม่อยากให้แม่มาเหนื่อยมายืนนานๆ เพราะว่าแม่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าแต่แม่ก็ยังอยากทำเนาะเพราะว่ามีลูกค้าประจำแล้วก็ดูมี community ที่แม่ดูมีความสุขนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็กินอย่างมีความสุขนะ เช้านี้แม่ทำ Selroti นะคะ ประมาณเจ็ดโมงก็จะมีลูกจ้างมาช่วยทำ Samosa เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปทอดนะคะ อันนี้กินแล้วเราว่ารสชาติคล้ายกะหรี่ปั๊บบ้านเรานะคะ หลังจากที่คุณลูกจ้างมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ก็จะฝากร้านเอาไว้กับเขานะคะ ส่วนช่วงสายก็จะไปเดินตลาดกัน เดี๋ยววันนี้จะไปเดินตลาดกับคุณแม่ด้วยนะคะ อยากไปดูว่าตลาดเช้าที่ Nepal เนี่ยเขาไปเดินกันที่ไหนยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปตลาดที่ Nepal กันค่ะ